สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอ๊ด คาราบาวถูกหนุ่มวัยกลางคนเฉลยความลับ 29 ปีทำเอาแอ๊ด คาราบาวถึงกับตกใจหลังโดนเซอร์ไพรส์กลางเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยขณะที่เล่นเพลงบัวลอยอยู่นั้นจู่ๆก็มีชายวัยกลางคนขึ้นไปบนเวทีก่อนที่จะมีการเฉลยความจริงว่าเขานั้นคือบัวลอยตัวจริงมีชื่อจริงว่านาวาเอกจีรศักดิ์เจริญจันทร์เป็นชาวตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งนี้เมื่อปี 2511 นาวาเอกจีรศักดิ์มีชื่อเดิมว่าบัวลอยเคยเป็นรุ่นพี่แอ๊ด คาราบาวสมัยเรียนอยู่โรงเรียนกันนสูตรศึกษาลัยตอนนั้นบัวลอยเรียนอยู่ชั้นม.3 ส่วนแอ๊ด คาราบาวเรียนอยู่ชั้นม.1 สมัยนั้นนาวาเอกจีรศักดิ์ถือเป็นไอดอลของเพื่อนนักเรียนรุ่นน้องและรุ่นพี่เนื่องจากมีความเก่งในด้านกีฬาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นกรีฑาฟุตบอลทำให้แอดมีความชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนจากนั้นเมื่อทั้งคู่เรียนจบต่างก็แยกย้ายกันไปไม่ได้เจอกันอีกซึ่งทันทีที่แอ๊ด คาราบาวได้เจอบัวลอยตัวจริงก็อึ้งและดีใจอีกทั้งยังรีบเข้าไปโอบกอดทันทีพร้อมกับกล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่นเพราะไม่เจอกันนานกว่า 55 ปีพร้อมกล่าวว่าตำนานบัวลอยตัวจริงยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนถึงแม้ขณะนี้บัวลอยจะมีอายุถึง 71 ปีแล้วโดยแอ๊ด คาราบาวเล่าว่าเรื่องจริงพี่บัวลอยบุคลิกไม่ได้เหมือนที่เนื้อเพลงบางท่อนบอกว่าบัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเหล่หลังงุ้มเด๋อเด๋อดาดาแต่แท้จริงแล้วพี่บัวลอยแกเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยสมัยนั้นรูปร่างหล่อเหลาลำบึกมีอาชีพรับราชการทหารอากาศ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ